ก็ไม่เหลือแม้แต่ขี้ไก่ไม่เหลือแม้แต่เงินเดือนสภา ก็ได้มาทำงานในกรรมาธิการก็มาต้องมาเจอ ในเรื่องของการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็อดทนมานานแล้วค่ะมันก็ระเบิดกันบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าดิฉันไม่ได้ดังใจแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาจะทำอะไรก็ได้ โดยไม่แคร์ว่า ไอ้ห้องประชุมกรรมาธิการเนี่ยเกิดการทุจริตจนเป็นคดีดังขนาดไหนก็สามารถกลับมาเป็น ทำงานตรงนี้อีกได้ ก็ก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าเราไม่มีกลุ่มไม่มีก้อน ไม่เป็นลูกเป็นเมียใครอย่างเงี้ยก็อย่างนี้แหละก็ยอมรับสภาพอะค่ะ ยอมรับสภาพเพราะว่า เขาจะทำอะไรก็ทำได้อยู่แล้ว ถ้าวันหนึ่งมันไม่มี พรรคไล่ออกจากพรรคอะไรก็ต้องยอมรับสภาพเนาะ ก็มีการทำก็ก็ยังไงก็ได้ก็ต้องรับสภาพอะค่ะก็ก็ก็ต้องรับสภาพไปก็ทำอะค่ะก็ทำเพราะมันก็ไม่มีอะไรทำก็เผาศพอย่างเดียว ก็มาอย่างนี้ก็ได้ทำนะ
อืมแต่ว่าทำแล้วมันโดน
พอแล้ว พอแล้ว